สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิพารวย กับปู่.อุทัยธานีนะครับเลขสูตรคำนวณงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ เพื่อนสิมาได้ยังตามไปฟังนำกันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดกันนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมนะครับ ตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของปู่.อุทัยธานีนะคะ งวด สองงวดแล้วนะคะนนทิยาติดตามแนวทางของปู่ถูกรางวัลที่4ไป400,000กว่าบาทนะคะ งวดถัดไปหันนะคะ งวดล่าสุดคือเลขออก งวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่1มิถุนายนนี้ ลูกศิษย์ของปู่ถูก42ตรงตรง100ใบนะคะ แล้วก็ถูกเลข3ตัวหน้าอีก10ใบนะคะ เพราะว่าแนวทางปู่เป็นคนเอาให้นะคะงวดนี้ปู่เมตตานะคะงวดที่ผ่านมานนทิยาโทษจังใดปู่กับบ่รับนะคะ อยากเอาแนวทางมาแบ่ง FC นะคะเพิ่นบ่รับแต่ว่างวดนี้ปู่รับโทรศัพท์นนทิยาแล้วแล้วก็เมตตา FC ทั้งสองเฮาแล้วปู่ให้ต้องงวดเลยเป็นเลขหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
เจริญพร
ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญโยมจะสบายดีไหม
ก็สบายดีอยู่ค่ะปู่
โรคบ้างไหม โรคบ้างบ่
ไม่ บ่ค่ะปู่บ่มี
ฝนตกบ่
ฝนตกค่ะฝนตกเพิ่งหยุดค่ะปู่
มีแต่เห็ดเพาะ มี
เวลานนทิยาโทรไป
แต่เห็ดเพาะล้นตลาดที่น้องมันนั่นที่โชคบ้างบ่
บ่มีหรอกค่ะปู่ เวลานนทิยาโทร้ไปปู่ก็บ่รับสายก็เลยบ่ได้เอาแนวทางมาแบ่งปัน
โอ ย
FC งวดที่ผ่านมานี่ถ้าจำบ่ผิดนนทิยาเห็นปู่ถูกรางวัลที่ 4แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
ถูกไปทั้งหมด หลายใบเป็นเงิน400,000กว่าแม่นบ่ค่ะ
จ้า
แล้วงวดนี้ก็เห็นอยู่ว่าปู่โซ่ลอตเตอรี่42กะบ่กะโทรไปปู่ก็บ่รับนนทิยาก็อยากเอามาแบ่งปัน
แม่
FC สรุปว่า
บัวพักเข้าห้องน้ำอยู่
งวดนี้
พักเข้าห้องน้ำ
ปู่ได้42 100ใบแม่นบ่ค่ะ
ลูกศิษย์
คะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์แม่ยก
อ๋อลูกศิษย์ได้
ลูกศิษย์โยมเป็นภาษาผู้ดีเรียกว่าลูกศิษย์
ค่ะค่ะ
ภาษาที่เก๋เรียกว่าแม่ยก
ค่ะอ๋อ
แม่ยกคนใดก็ได้ส่งหันเพิ่ง ส่งไปคือกันนี่ล่ะส่งให้วันที่17
ค่ะ
วันที่17ให้งามพีช ผู้แรกให้หน้าจ้อยก็ให้แม่คุณแม่แสงแล้วก็ให้งามทิพย์อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท แล้วก็ให้แม่บัวล่มอำเภอภูเวียงก็ให้นนทิยาไปเป็นแนวทางจักสิถือก็ถือ
ค่ะ <laughs> นุ่น
ถือก็จังว่าถือหลุดก็จังว่าหลุดแนวเลขเนาะมันไปออกสัญจรอยู่จังหวัด
ค่ะ
ชัยนาทผู้ใดก็เก่งตั้งแต่เลขเบิ้ลเลขหาบเลขหามเก่งตั้งไปตั้งตั้ง
ค่ะ
มันก็เคยออกแต่ก็มันเคยออก24 42นะวะ
ค่ะ
มันก็เลยส่งให้โยมส่งให้โยมมัน842กับ42กับ44เพิ่นก็เลยซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นสิซื้อสั่ง77กับ70น่ะ7007มันบ่มีเลขดัง
ค่ะ
77ก็บ่มีกันบ่มีมี42กับ44บ่ซั่นกันมี42กับ44มีเท่าใดเอาเบิดเก็บให้เบิดเปี้ยง
อื
เขตอำเภออันจังเปี้ยง
มได้ตั้ง 100 ใบเนาะค่ะปู่
เพิ่งได้100ใบกันมาถึงเลขนาอีก10ใบนี่เด้
อืมค่ะแม่นอยู่ค่ะ194อีก10ใบ
เขียนไว้ ส่งให้เพื่อนเป็นกำลังใจต่อสู้ชีวิตต่อไป
โอ้ <laughs> ปู่คือเว้าถูกค่ะ
<laughs> เลขเนาะ
ปู่ค่ะ
มันจะว่ามันสิออกตัวไหนเนาะเลขแต่ยังว่าเลข
ถ้านนทิยาลงนี่เป็นปู่จังหวัดใดค่ะเพราะว่านนทิยาอัดคลิปอยู่เป็นปู่จังหวัดใดเพราะว่าโทรจังใดปู่ก็บ่รับ
โอ้ อยู่จังหวัดอุทัยธานีอยู่เลาะเหมือนไข่แข็งเปลี่ยนอยู่จังหวัดอุทัยธานีบ่ได้อยู่ในดงหรอกมันออกมาจากดงแล้ว
อ๋อปู่
อยู่เลาะหมู่บ้านนี่ละบ้านป้องคอย
ลงไปแค่
บ้านป้องคอยอยู่หมู่23บ้านป้องคอยอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
ลงไปแค่ว่า ปู่อุทัยเนาะค่ะปู่อุทัยธานี
ลงไปว่าอุทัยก็ได้ดอก
อุทัยธานีโอ้ยอุทัยอาที่
มาจังหวัดอุทัยก็ได้
ก็บ่รู้ว่าจังอำเภอใดก็เจ้าบ่ไปนำหาปู่ดอกค่ะเบิ่งในช่องเขาก็ได้
ไม่ อยู่เป็นเจ้าหัวนำดอกมันอยู่ไม่เดี๋ยวนี้มันล้นตลาด เลขมันล้นจอโทรศัพท์ต้องเข้าใจ
ค่ะ
FC พวกที่ทำ YouTube เนี่ยก็อยากได้ต้องการอยากได้ไอ้เลขเขาจิบเขาช่องของตนเอง
ค่ะ
จิบหน่อยจิบใหญ่จิบเลี้ยวจิบลี่จิบหน่อยกันผู้ล้นจอโทรศัพท์บัดนี้นั่น
<laughs>
มันล้นจอแล้วรถโทรศัพท์แล้วจิบหน่อยจิบใหญ่มีเบิดทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์บัดนี้ก็อันก็มีผู้ตามกันหรอก
ค่ะ
แล้วแต่บุญ อยู่กับบุญเด้แม่นเห็นตัวมันอยู่กับบ่ซื้อเด้ อยู่กับบุญกรรมอยู่กับบุญกรรมน้ำสร้างบุญผู้ใดวาสนาผู้ใดหลายก็จิตดลบันดาลประทานพรจิตใจจาก
แม่นค่ะปู่
ซื้อตัวใดมากๆกันตัวบ่ออกตัวใดสีแตงแนงแก้ไม่ทั้งไปมันสิมักถือ
ค่ะ <laughs>
ว่าวันหลวงพ่อติดตามนนทิยามานานแล้วเป็น FC
ค่ะสาธุค่ะ
FC มาตั้งแต่ปี66พุ่นเนาะตั้งแต่67เนาะเบิ่งอยู่เรื่อยนั่นล่ะเบิ่งสังเกตเบิ่งอยู่เรื่อยคันนนทิยาซื้อตัวใดมันสิบ่ออกสังเกต
อืม
FC ทั้งหลายผู้ที่ให้แนวทาง ฝันตรงวดฝันล่างหัวเลขนี่ ตอนนี้ก็รอบสุดท้ายก็เอิ้นว่าโค้งสุดท้ายแม่นบ่ล่ะผู้ที่หนึ่งก็แม่นแต่เด็ดนั่นน่ะฝันแม่นแม่นบัดเฮาซื้อน้ำมันบ่ถือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องสองบ่ถือมันบางสองบ่ถือกันเฮาบ่สนใจมันก็ออกมันก็ถือของเพิ่น
แม่นค่ะปู่
มึงทุกจีหลวงพ่อเป็น
ค่ะ
แฟน FC เป็น FC ของนนทิยามานานตั้งแต่ปีพ.ศ. 66
<laughs> ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ
ไปหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อไปฮอดกันอุ๋งอิงบ่ได้หลวงพ่อนะไปให้ไปมาไล่น้ำใจ
ค่ะ
FC พลังเงียบของอีหลาอุ๋งอิง
<laughs> ปู่งวดนี้ปู่ที่ให้ต้องงวดที่ส่งมาตามไลน์นี่แม่นบ่ค่ะปู่
จ้าให้ไปตวงเบิ่งเด้ไปสังเกตเบิ่งซะก่อนเด้
ปู่ไอ้
เบิ่งแล้วว่าอันคันเฮาปล่อยรอบคันเฮาปล่อยตั้งแต่วันที่สมมุติว่าเลขมันออกวันที่1นี่คันวันที่3ที่4ที่5เอิ้นมาลอกเลียนแบบหมู่มาปล่อยเขาก็ปล่อยก่อนหมู่
ค่ะ ปู่เว้าให้ FC ฟังหน่อยค่ะปู่ปล่อยต้องงวดนี่ปล่อยตัวใดเพราะว่าเพิ่นบ่เห็นในไลน์นำนนทิยาเด้อค่ะ
ปล่อยก่อนหมู่คนปล่อยตรงว่า ปล่อยตรงว่าเป็นแนวทางคำว่าแนวทางเขาก็ต้องเข้าใจว่าแนวทางแม่นบ่
แม่นค่ะปู่
อันเลขมันก็มีของมีรถกับปล่อยก่อนหมู่ก็ปล่อยไปเลยเหรอญาติหมู่ว่าจับไปก็ปล่อยก่อนหมู่
<laughs> ตัวใดค่ะปู่
ปล่อยก่อนหมู่กันนี่ ตรงไปให้นั่นเด้เนาะตรงไหนมีสองหางกันนั่นน่ะเลขบนมันเคยออกบนไปละ
ว่าหนูอยากให้ปู่เป็นคนเว้าไหมคะเพิ่นจะได้ อาโล
เว้าก็ได้มันบ่เป็นหยังมันอัดไว้กับผู้ใดมันบ่เกินกันดอก
<laughs>
แต่ยังว่าเลขเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดได้นั่นน่ะมันบ่แน่นอนกับไผได้เลขแล้วแต่บุญวาสนาบารมีไผมันแล้วแต่มันสิออกไปปงของไผ
ค่ะ
ของกันมาปงของเจ้าของก็คือจังว่าคักกะดอกคำว่าหลวงพ่อบ่คุยบ่หยังดอกบ่คุยบ่หยังดอกคุยเรื่องไหนเนาะก็ยังว่าเลขมันขายหน้าเป็นเด้คุยบ่แม่นบ่ได้เด้มันขายหน้าแล้วก็ให้เป็นเพียงแนวทางพิเคราะห์พิจารณาซ้อมเบิ่งซะก่อนว่ามันสิเข้าบ่
ค่ะ <laughs>
คันหลวงพ่อปล่อยที่หลังหมู่สมมุติว่าเลขออกวันที่1ปล่อยวันที่5เรียกว่าไปลอกเลียนแบบหมู่มาปล่อยตั้งแต่เดี๋ยวใส่ก่อนหมู่เลย
ค่ะ <laughs>
มันว่างั้นปล่อยวันที่17บางครั้งมันก็เป็นเลขฝันเลขนิมิตเลขคำฝันบางครั้งก็เป็นเลขคำนวณอันนี้เลขคำนวณบ่ได้ฝันเลขงวดก่อนก็บ่ได้ฝันงวดว่างั้น42ก็บ่ได้ฝันคำนวณเอา
ค่ะ
เลขคำนวณเอาบางครั้งมันก็เข้าบางครั้งมันก็บ่เข้าเลขคำนวณบัดนี้ต้องพิจารณาซ่อมบางก่อนเห็นนนทิยาบ่เยถือเลขจักเทียนี่ซื้อมาได้กับของซื้อมาได้กับของบ่ถือ
แม่นค่ะปู่
เจ็บท้องพี่น้องเด้อนนทิยาก็เจ็บหลายบ่ใครถือก็บ่เกินหมื่นถือเป็นแสนบ่ทันมีจักเทียเด้น่ะ
<laughs> แม่นค่ะแม่น
ยังว่าหลวงพ่อซอยหลวงพ่อสิซอยปักสิซอยอันซอยเชียร์มันตะกองเชียร์ได้เด้คันแม่นบอลก็เป็นโค้ชบอลสิกะว่าจะให้นนทิยาได้แต่ได้
ค่ะ ค่ะ
วางไหนก็วางต้องติดตามผลงานต้องติดตามผลงานบางใดก็บางนึงน่ะมันสิน้อยๆหางดอกขึ้นว่าจะให้พยายามให้ได้นะ
ค่ะ สรุปว่าโตใดค่ะปู่สรุปว่าโตใดหนูต้องการเสียงปู่เป็นคนยืนยันตัวเลข
พยายามลูกศิษย์มันได้ นะ โอ้เที่ยวนี้บอก
แม่นค่ะเพราะว่าหนูก็ขึ้นหน้าจอแล้วแต่ว่าหนูอยากให้ปู่ยืนยันว่าตัวใดค่ะ62
162หางเดียว
1 162
บัดนี้สองตัวก็62
62
มันออกวันอาทิตย์เลขมันออกวันอาทิตย์
62หางเดียวบอกค่ะปู่
หางเดียว มันเป็นลางนี่บนอย่างเดียว
อ๋อบ่ได้ตัด61นำแม่นบ่ค่ะปู่
61คือตั้งตัดไปแล้วมั้ง 61กับ62นั่นแหละแต่ว่าที่ให้6ที่ให้62มันยังวะ
อ๋อ 61กับ 62 61กับ6 61กับ62ตัวเน้นคือ62มันบ่ค่ะปู่
162 162 จ้าตัวนี้62ตัวนี้62มันมีสองหางเท่านั้นนะตัวนี้62เท่านั้นมันสิหลายหางมันสิไปบ่ได้มันสิหลายหาง
แม่นค่ะปู่สำหรับคนทุนน้อย
ญาติมันหลายหางอันนี้เลขคำนวณเลขคำนวณมีเท่านั้นนะ
งวดที่ผ่านมานี่ ก็ได้42 100ใบแม่นบ่ค่ะปู่ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยงวดนี้ปู่ก็ให้6162หางเดียว
ที่เขียนลงไปนี่อันนี้มันลูกศิษย์ดอกมันถือ
ค่ะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของปู่อุทัยธานีสูตรเลขครับ สูตรคำนวณนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปู่อุทัยธานี เลขสูตรคำนวณ42ล่างตรงๆงวดที่แล้วงวดนี้ก็ปล่อยมาแล้ววันที่1 6 มิถุนายน67นะครับ เพิ่นก็มาให้เลข3ตัวก็162หางเดียวนะครับ เน้นให้นะครับ162 2ตัวก็เป็น62 61ตัวกันนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของ ปู่ไทย ธานีนะครับเลขตัวคำนวณก็หวังว่า FC และระบบส้มต่างๆคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับถ้าเราพอใจคลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้พบกันที่คลิปต่อไปถ้าคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ